อะ น้ำหอม ป้านกถามว่าตื่นหรือ ใช่ไหม จ้า จ้าเด้ เร็ว อาจ้า อาจ้าจ้าจ้า ป้าเอ๋ โอ้โห โอ้โหหมูหมู อะมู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  อะโมโมโม แอะแอะแม่บอกไม่ให้อมนิ้วไม่ใช่เหรอ ยังอีก ยังอีก บอกไม่ให้อมนิ้วไง แต่ไม่หลอกเลย แอะเด้ ไอเด้ ไอเรียกคนมาอุ้มเด้แล้วไอเรียกคนมาอุ้มเร็ว ฮะ แม่เหรอ แม่เหรอแม่ แม่ แม่เด้ น้ำหอม น้ำหอมพูดว่าอะไร บัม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 แม่อะบัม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 แม่ อะบัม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 แม่ ป้า ป้าดิอะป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 ้า อะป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 ้า เอ๊ะ ฮะไหนอะป้าดิ ป้า ป้า ป้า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  อะป้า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  อาจารย์ อะแม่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 อะแม่ อะแม่ อะแม่ เบเบ้ พระ ไปไหนมาพระ <laughs> ไปห้องพระมาแล้ว ใช่ปะ พระมะ ไปหาพระปะ น้ำหอมไปไหนมายังไม่ได้ไปไหนเลย น้ำหอมเพิ่งตื่นใช่ไหม ป้า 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 <laughs> ป้า ป้าเด้ ป้าป้า ป้า ป้า แม่ดิแม่ เรียกยายดิยายสงสัยจะเรียกยากใช่ป่ะ ใช่ป่ะยายเรียกยากใช่ไหม ยาย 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 ยายดิ อะปะปะป้า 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 ป้า ยายเลี้ยงกันตั้งสามตัวเรียกป้าได้คนเดียว ยังไงเนี่ย ใช่ป่ะ ยายเลี้ยงตั้งสามคนแล้วไม่เรียกยายสักคนเลย ใช่ป่ะ น้ำหอมเรียกยายอะ ยาย ตุ๊ก ตุ๊ก เรียกอะไรเรียกป้าหรือเรียก